Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News โฆษกกมธ.พรรคเพื่อไทย เผยระเบียบการประชุม อนุกมธ.ครุภัณฑ์ เตรียมถกงบ 3 เหล่าทัพ 25 กรกฎาคม ชวนจับตากองทัพอากาศ ของบซื้อเครื่องบินรบกว่า 13,800 ล้านบาท วันที่ 24 กรกฎาคม 2565 มติชนรายงานว่า นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สส.มหาสารคาม พรรคเพื่อไทย ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติ พรบ.งบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 เปิดเผยว่าในวันที่ 25 กรกฎาคม เวลา 13 นาฬิกา ห้องประชุม 409 อาคารสภาผู้แทนราษฎร คณะอนุกมธ.ครุภัณฑ์ ICT รัฐวิสาหกิจ และทุนหมุนเวียน ที่มีนายสรวุฒิเนื่องจำนง สส.ชลบุรี พรรคพลังประชารัฐ เป็นประธานอนุกมธ.ครุภัณฑ์ จะมีการพิจารณางบประมาณปี 2566 ของกระทรวงกลาโหม โดยจะมีการพิจารณางบประมาณของ3เหล่าทัพ ได้แก่ กองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ นายยุทธพงศ์กล่าวว่า ปีนี้จะมีรายการพิจารณาที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษ คือกองทัพอากาศจะมีการขอซื้อเครื่องบินรบทางยุทธศาสตร์รุ่นใหม่ล่าสุด รุ่น F-35A จำนวน 4 ลำ มูลค่า 13,800 ล้านบาท ซึ่งจะเป็นการตั้งงบประมาณการจัดซื้ออาวุธที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษ เพราะเป็นการใช้เงินมหาศาลท่ามกลางวิกฤตทางเศรษฐกิจหนี้ท่วมประเทศ แต่กองทัพอากาศยังเดินหน้าจัดซื้อเครื่องบินรบราคาแพง ขณะที่ยังไม่ทราบว่าสภาคองเกรสจะยอมขายเครื่องบินให้หรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ